วันนี้มาทำซอสบลูเบอรี่สำหรับท็อปปิ้งขนมค่ะ
เริ่มด้วยใส่น้ำ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นก็จะเคี่ยวน้ำตาลกับน้ำเปล่าให้เดือดนะคะ เมื่อเราเคี่ยวน้ำตาลและน้ำเปล่าจนเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ด้วยไซรัปนะคะ เพิ่มความกลมกล่อม แล้วเราก็รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เมื่อน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็จะใช้บลูเบอรี่แช่แข็งนะคะ หรือว่าใครที่มีบลูเบอรี่สดก็สามารถนำมาใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้เราจะปิดไฟนะคะ แล้วนำบลูเบอรี่แช่แข็งหรือว่าบลูเบอรี่สดเนี่ยมาแช่ไว้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 40 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วตักเนื้อออกค่ะ แล้วเราจะใช้แป้งกวนไส้นะคะ มาผสมกับน้ำบลูเบอรี่ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เราจะกวนไปจนกว่าแป้งกวนไส้เราจะสุกนะคะ วิธีเช็คสุกก็ง่ายๆเลยนะคะ แป้งที่เรากวนเนี่ยเขาจะมีสีใสขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นริ้วตะกร้อแบบนี้ ตอนนี้แป้งเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟนะคะ หลังเราปิดไฟเราจะนำเนื้อบลูเบอรี่ที่เราแยกไว้เมื่อสักครู่นะคะนำมากวนให้เข้ากับน้ำซอสที่เราทำเสร็จแล้ว
การจัดเก็บซอสบลูเบอรี่แนะนำว่าให้ใช้เป็นโหลแก้วจะดีกว่านะคะ สามารถเก็บในตู้เย็นไว้ได้ยาวๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้บลูเบอรี่ไว้สำหรับทำท็อปปิ้งค่ะ